สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ ทักทายค่ะนะคะทักทาย FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศกันเด้อค่ะนะคะทักทายนะคะกำลังจะออกไปเฮ็ดงานค่ะนะคะกำลังจะออกไปเฮ็ดงานนี้แล้วนะคะกำลังคุยสักเอ่อเจ็ดแปดนาทีเนาะนะคะ ค่ะน้องหลาไปถึงไหนแล้วเนาะนะคะรู้สึกว่าบัตรก็หลายๆแล้วเนาะนะคะ FC นะคะเป็นกำลังใจกันเด้อค่ะนะคะ เข้ากลุ่มเด้อค่ะ เข้ากลุ่มนะคะ เช้านี้ลุงเต้ก็ถามพี่พ่อนิสามาว่าคุณอุ้มก็ป่าลำใช้มีบัตรบอกคุณอุ้มก็ป่าลำใช้ก็ช่องพ่อนิสาเพิ่นบ่ได้จองค่ะนะคะ แต่ว่าคุณไม่ขึ้นนะหลายใบอยู่นะคะ คุณไม่ขึ้นแต่ว่าพ่อกระตรงให้แอดต้นหมดแล้วล่ะนะคะ อ่าพ่อพี่พ่อกระตรงให้แอดต้นหมดแล้วนะคะ ของอ่าอ่าป่าไม่ขึ้นเนาะป่าไม่ขึ้นหลายใบเลยค่ะนะคะ ที่ที่ที่ละหาใบหาใบหาใบได้หลายเลยค่ะนะคะสิบใบก็มีบ้างน่าจะเป็นจังสันนะคะ แต่ว่าเอาพอยอ่าตรงเขาหลังบ้านให้แอดต้นเมิดแล้วนะคะเมื่อวานนี้หาใบพอยกระตรงให้แล้วนะคะ แต่ว่าแอดต้นบอกว่ายังไม่ได้รวมเลยป่าลำชัยนะเพิ่นก็คงสิยุ่งอะเนาะนะคะ ยังไม่ได้รวมเลยป่าลำชัยว่าซั่นเนาะนะคะ เดี๋ยวเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเฮ็ดตารางให้อยู่เพิ่นสิส่งมาให้อยู่นะคะ ว่าของพ่อนิสาจะใบจะใบเนาะป่าไม่เกินอ่ะอ่าลูกเต้ถ้าเกิดว่าจังใดได้ใจอ่าบอกเอ่อถามแอดต้นได้เด้อนะคะ ว่าของป่าไม่ขึ้นจะใบเนาะนะคะ แต่ว่าช่องป๋าไม่ขึ้นช่องพ่อนิสาหลายใบอยู่เนาะนะคะพ้อยมือนั้นพ้อยบ่ได้จดอยู่มือหนึ่งนะคะอ่าพอจดจดอยู่นะคะ จดว่าแบบจดซ้ำน่ะนะคะ ว่าไม่เกินอีกหาใบพ้อยก็เฝ้าเนาะนะคะเราพ้อยก็ตรงหลังบ้านเลยอ่าสมมุติว่าป๋าไม่เกินจองหาใบอย่างที่น่ะนะคะพ้อยก็มือนั้นมันมันเป็นอันเก่าเนาะตรงไปแล้วพ้อยยังไม่ได้ลบนะแล้วพ้อยก็ ป๋าไม่เกินจองอีกมือนึงพ้อยก็เลยแบบตรงอันนั้นน่ะไปเลยนะคะ แต่ว่าก็ทุกทุกใบทุกใบนะคะจำได้หมดนะคะ เพราะว่าอยู่อยู่กับแอดต้นหมดเด้อนะคะถามแอดต้นแอดต้นจีรูเลยค่ะนะคะ FC นะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่บ่ทิ้งบ่ปะกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจังใดก็ต้องฮู้ค่ะนะคะ ว่าบัตรจะใบจะใบเนาะของคุณไม่เกินจะใบจะใบเนาะประมาณนี้เนาะแต่ของคุณอุ้มกับป๋าลำใช้บ่ได้จองช่องพ่อนิสาค่ะนะคะครั้งนี้บ่มีค่ะนะคะครั้งนี้บ่มีเนาะ เราพ่อนิสาก็เฮ็ดงานน้ำยุงน้ำนะคะนะคะ แต่ว่าก็บ่ทิ้งน้องดอกนะคะก็ยังไล่อยู่นะคะปลาไม่ขึ้นกับตัวอยู่ค่ะนะคะพอตัวปุ๊บมานะคะพอตอนแรงพอยก็ตรงเลยนะคะ ตรงให้แอดต้นเลยทุกครั้งนะคะ อยู่กับแอดต้นนั่นแหละนะคะ ของป่าลำชัยเนาะขอบคุณบ่ทิ้งบ่ปากันเด้อค่ะนะคะ ยอดบัตรน้องนะคะโอ้ทะลุไปสองพันกว่าแล้วนะคะ FC นะคะถ้าจะใดก็พยายามเข้ากลุ่มเด้อค่ะนะคะ หาล่าลำละครแฟนเพจเท่านั้นนะคะ ล่าลำละครแฟนเพจเท่านั้นพยายามเข้ากลุ่มค่ะ FC พยายามเข้ากลุ่มหลายๆนะคะ ล่าลำละครแฟนเพจนะคะ บัตรสิบเก้าคะแนนเท่านั้นเด้อค่ะนะคะทักไปในล่าลำละครแฟนเพจแล้วมันจะมีหมายเลขบัญชีของแอดธวัชชัยอยู่ของธนาคารกสิกรไทยดูเด้อค่ะนะคะ FC นะคะ ผู้ใดจะสนับสนุนมาไลฟ์ออนไลน์ของน้องลาเด้อกระทักไปในเพจใดนะคะไอ้บอแมนบอแมนในเพจค่ะทักไปในแบบว่าบ้านหักใดนะคะ มาไลฟ์ออนไลน์ของน้องลาของศิลปินทุกคนนะคะ หรือว่าน้องลานะคะ ทักไปในบ้านหักใดนะคะทักไปในบ้านหักใดนะคะ ไปทักไปในแอดธวัชชัยนะคะ มันจะมีธนาคารกรุงศรีอยู่ค่ะนะคะถ้าเป็นมาลัยออนไลน์นะคะ FC นะคะ นี่แหละนะคะบ่ทิ้งบ่ปากันตาเตือนนะคะน้องลากันได้บัตรหลายหลายนะคะอ่านะคะ ผู้ใดสิเว้าอีหยังบ่สนใจค่ะบ่สนใจอีหยังเลยนะคะบ่สนใจอีหยังเลยนะคะ อ่าบ่สนใจพี่เมเคียบ่สนใจอีหยังเลยนะคะ เมเมเคียบ่สนใจอีหยังเลยค่ะ FC นะคะน้องลาบ่สนใจอีหยังเลยนะคะเว้ากับป๋าเพิ่นก็บ่ค่อยจะฮู้เรื่องเท่าใดป๋าก็ได้เว้าภาษากันก็บ่ค่อยฮู้สินะบอกอีหยังอย่างนึงเขาก็เฮ็ดอย่าง <laughs> ภาษากันเว้ากันบ่ค่อยฮู้เรื่องเท่าใดนะคะป๋าเพิ่นบ่เก่งบ่เก่งภาษาอังกฤษเนาะนะคะเออเว้ากันบ่ฮู้เรื่อง บางเทื่อก็เมื่อยก็เพิ่นนะต้องให้เอานะคะ นะคะบัตรน้องหลาได้หลายเลยนะคะ บัตรน้องหลาได้หลายเลยล่ะนะคะ ได้หลายได้หลายได้หลายเลยนะคะ อ่า เขากุ้มกันค่ะนะคะทยอยเขากุ้มเด้อมื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะคะมื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าแล้วเนาะนะคะก็เลยยี่ห้าสามสิบโอ้ก็เหลืออีกหลายมืออยู่นะคะ หลายมืออยู่หรอกนะคะ บัตรน้องทะลุสองพันกว่าแล้วเนาะนะคะ ผู้ใดเฮ็ดได้แด้นะคะ ผู้ใดเฮ็ดได้แบบน้องหลาแด้นะคะ ผู้ใดเฮ็ดได้แบบน้องหลาแด้นะคะพ่อพ่อแม่แม่สนับสนุนตลอดนะคะ เอ่อถึงว่าจะมีแบบพวกเขาจะมีกันกลุ่มน้อยๆนะคะ กลุ่มน้อยเดียวแต่ก็บ่ทิ้งบ่ปะกันนะคะบ่ทิ้งบ่ปะน้องหลานะคะ ถึงจะกลุ่มน้อยๆก็ช่วยกันซื้อบัตรนะคะ ผู้ใดหาได้บ้างนะคะ คนที่บ่มีวงนะคะบ่มีวงบ่ดังซ้ำนะคะ คนเหยียดหยามนะคะ เขาดูถูกดูหมิ่นนะคะ อ่านะคะ บางคนเขาดูถูกดูดูหมิ่นดูแคลนนะคะ วงกับบ่มีห้องเพลงกับบ่ดีอีหยังสักอย่างหนึ่งนะคะ เป็นเพราะอีหยังให้คิดเอาเองก็แล้วกันนะคะ ยอดบัตรน้องลาตอนนี้แล้วนะคะสองพันกว่าไปแล้วนะคะ อ่านะคะ เอาจังสี่ก็แล้วกันนะคะสองพันกว่าไปแล้วยอดบัตรนะคะ อ่านะคะ คิดเอาก็แล้วกันนะคะ คิดเอาคิดเอานะคะ คิดให้คิดแต่แบบว่าคิดหลายๆนะคิดลึกๆนะคะก่อนที่ว่าคนกว่าที่ด้อยด้อยค่าของคุณน่ะนะคะ อย่าไปด้อยค่าของตัวเองนะคะ อย่าไปด้อยค่าของตัวเองนะคะ แล้วก็อย่าไปพยายามเว้าอหย่างมานะคะ แบบว่าอ่าปมด้อยของตัวเว้าอหย่างออกมาก็ตามแต่นะคะ ถ้าว่าเว้าบ่ดีว่าน้องลาบ่ดีนะคะ ก็ว่าปมด้อยของตัวเองนะคะ ตัวเองมีปมด้อยนะคะ ถึงได้ว่าแต่น้องหลานะคะด่าแต่น้องหลานะคะ ไล่ทดขึ้นมากก็ด่าแต่น้องหลานะคะด้อยค่าของน้องหลาเขาก็ด้อยค่าตัวเขาเองนะคะ เขาหูโตบ่บูว่าเขาด้อยค่าตัวเองนะคะ เป็นจังไรดบัดน้องหลานะเอ่อเพราะเพราะเพราะว่าบางเทื่อก็แบบว่าขายได้เท่านั้นในสี่พันห้าพันจักหมื่นก็บ่สนดอกนะใครจะไปสนนะคะ เขาไม่ได้สนใจเขาเบิ่งขามเขามองขามนะคะ คนที่ด่าน้องลาอยู่น่ะนะคะ พวกเรามองขามกันทั้งนั้นนะคะ FC บอกแล้วนะคะ คุณพรนิสาอย่าไปแคร์อย่าไปอะไร ให้มองผ่านว่าตันเดนะคะเขาด้อยค่าตัวเขาเองว่าตันเดคุณก็บอกคำนี้เนาะนี่แหละเราเราก็เตือนตรงนี้แหละนะคะ เราก็เตือนตรงนี้แหละเราก็อยู่กับน้องหลาขายบัตรขายปีกันเดี๋ยวพี่พลอยก็จะขึ้นไล่ไล่กันนะคะขึ้นไล่นะคะยี่สิบนาทีสามสิบนาทีประมาณนี้เนาะแล้วแต่ว่าเออแบบว่าจิจิทันบอพี่พลอยว่าจิไล่ตั้งยี่สิบนาทีก็พอนะคะแล้วพี่พลอยก็จะไปเฮ็ดงานประมาณนี้นะคะ แล้วก็พี่พลอยก็จะเว้าอยู่ทุกมื้อทุกมื้อนะคะเว้าแวะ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 อยู่ทุกมื้อนั่นแหละนะคะ เว้าแวะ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 อยู่ทุกมื้อเพราะว่าเดี๋ยวพี่พลอยก็จะไปเฮ็ดงานทุกมื้อตอนเช้าก็จะเว้าทุกมื้อแล้วก็ไปเฮ็ดงานค่ะนะคะเราเราผู้ใดจะสนับสนุนบัตรกลุ่มปิดพอนิสากระทักมาได้เด้อเดี๋ยวพี่พลอยก็จะจดไว้พอจดไว้ปุ๊บพี่พลอยก็ตรงเข้าบ้านฮักเลยค่ะ เอฟ ซี นะคะขอบคุณหลายๆค่ะนะคะป้าไม่ขึ้นก็หลายใบแล้วนะคะ บ้านฮักนะเพิ่นหูนะคะค่ะถ้าช่องพ่อนิสานะเฉพาะช่องพ่อนิสานะนะคะ ถ้าเกิดว่าถ้าถามไปในบ้านฮักถามไปทางแอดตุนนะแอดตุนที่หูเลยนะคะ เพราะว่าพลอยตรงไปตลอดเนาะนะคะ แต่ว่าบางทีเพียงแต่ว่าเพิ่นยังไม่ได้ขึ้นอ่าไอ้นั่นไอ้อย่างนะไม่ได้ขึ้นแบบเอ่อ อ่าอหย่างนะไอ้ตารางตอนนั้นเพราะว่าเพิ่นก็บ่ว่างเนาะนะคะนะต่างคนต้องบ่ว่างกันนะคะนะคะใจเย็นๆเด้อค่ะนะคะ เดี๋ยวแอดตุนเพิ่นก็สิส่งมาให้เนาะนะคะ ค่ะนะคะนั่นละนะคะนั่นละนั่นละนะคะ ของคุณไม่ขึ้นกับหลายนะคะแต่ป่าลำชัยก็คุณอุ้มบ่มีค่ะ เอฟ ซี นะคะ ค่ะนะคะขอบคุณหลายๆค่ะเดี๋ยวพี่พ่อก็จะขึ้นไล่เด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะตั้งยี่สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้เนาะนะคะ บ่จักว่าพ่อพ่อพ่อขึ้นมาปุ๊บนะ เอฟ ซี กับเขามากันเลยนะคะ ที่ว่าบ่ถึงบ่ปะกันเนาะนะคะ เพราะว่าจังไดล่ะจำกันได้อยู่นะคะ ว่าเออเดี๋ยวพอนิสาขึ้นช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ว่ากันดีนะคะ เออนะคะ เขามาก็ซื้อเนาะเขามาแล้วพอเขามาแล้วนะคะก็ซื้อบัตรจองบัตรจองอย่างกันเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะได้จดไว้เนาะนะคะ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่บ่ทิ้งบ่ปะกันค่ะนะคะ ได้เจอกันมื้ออื่นค่ะ สวัสดีค่ะ